คลิปนี้ Play Chill พาเพื่อนๆมากินบุฟเฟ่ชาบูกันแบบไม่อั้น 2 ชั่วโมงเต็มเลยค่ะ ที่สุกี้ตี๋น้อยสาขาศรีนครินทร์เราจะไปทำเมนูไม่ลับกินให้อร่อยสนุกๆกับการ DIY เมนูต่างๆกันจ้า ที่นี่อยู่ตรงข้ามพาราไดซ์พาร์คเดินทางสะดวกขับรถมาก็มีที่จอดรถกว้างขวางนะคะ หรือจะนั่งรถไฟฟ้ามาก็ลงที่สถานีสวนหลวงร9แล้วก็ถึงเลยค่ะทุกคน
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
ทุกคนคะวันนี้คิวยังไม่เยอะนะคะพอตอนมาถึงตันก็แจ้งว่ามากี่ท่านแล้วก็ต้องการน้ำซุปอะไรบ้าง หลังจากนั้นเราก็จะได้ QR code สำหรับที่จะสั่งอาหารค่ะ แล้วเราก็เดินไปที่โต๊ะที่เจ้าหน้าที่ได้แจ้งเราเอาไว้จ้า ถัดมาเป็นโซนเครื่องดื่มค่ะ ที่นี่ก็มีเครื่องดื่มให้เราเลือกหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมนะคะ ก็มีน้ำต่างๆให้เราเลือก น้ำพันธุ์ค่ะ หรือว่าน้ำชาต่างๆ ก็มีให้เราเลือกหลากหลายเลยนะคะ และที่นี่ค่ะ signature ของเขาก็จะเป็นน้ำสับปะรดพริกเกลือนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะทำได้รสชาติดีมากๆเลยค่ะ และตอนนี้เราก็จะมาสั่งเมนูกันนะคะ เมื่อเราได้เมนูที่เป็น QR code เราก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ เปิดกล้องแล้วก็สแกน หลังจากนั้นเราก็เลือกเมนูที่เราต้องการนะคะ พอได้แล้วค่ะ เราก็กดบันทึกนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเมนูเราก็จะเข้าไปในครัวแล้วเขาก็จะนำมาเสิร์ฟจ้า
โดยวิธีการปรุงน้ำจิ้มนะคะ ที่โต๊ะเขาก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้มาให้เรา เราก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้ลงไปเลย และก็จะมีกระเทียมนะคะ และหลังจากนั้นก็จะเป็นพริกค่ะ และมีน้ำมะนาว หลังจากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มสูตรพิเศษของเราเองแล้ว
เมนูที่เราจะทำนะคะ เมนูแรกค่ะ ชื่อว่าข้าวต้มทะเลเดือดค่ะ วัตถุดิบก็จะมีข้าวที่เราสั่งมานะคะ กุ้งค่ะ ปลาหมึก หอยแมลงภู่ เราจะใช้กระเทียมที่อยู่ในหมี่หยก เริ่มต้นเลยค่ะ เราจะนำอาหารทะเลต่างๆนะคะ ลงไปต้มในหม้อเพื่อทำให้สุกก่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหอยแมลงภู่ค่ะ ปลาหมึกนะคะ ที่เราได้สั่งเอาไว้ 1 เสิร์ฟจะมี 2 ตัวค่ะ ทำให้เขาสุกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถัดมาค่ะ เราก็จะใส่กุ้งลงไป สำหรับกุ้งนะคะ 1 เสิร์ฟจะมี 4 ตัวค่ะ เดี๋ยวตั้งขอแกะกุ้งก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ทานง่ายๆค่ะ และตอนนี้ค่ะวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ก็สุกแล้วนะคะ ตาลก็จะแบ่งข้าวออกมานะคะ ใส่ถ้วยเอาไว้ สัก2ช้อนก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมากจ้า และตาลก็จะใส่น้ำซุปใสนะคะ ที่เราสั่งมา สัก2ช้อนก็พอค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก และเราก็จะตัก ปลา หอยกุ้งที่เป็นอาหารทะเลต่างๆนะคะ ใส่เข้ามาในถ้วยข้าวต้มของเราค่ะ เสร็จแล้วตาลก็จะเพิ่มรสชาติด้วยการใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปค่ะ 1ช้อนก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องเผ็ดมากค่ะ และตาลก็จะใส่กระเทียมเจียวหอมๆนะคะ จากหมี่หยกนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวต้มทะเลเดือดของเราจ้า น้ำซุปที่ปรุงมาแล้วนะคะ ทำให้ข้าวต้มของเราค่ะ รสชาติดีเลย ตาลเพิ่มน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป เพื่อให้มีรสชาติแซ่บซี้ด และวัตถุดิบที่สดทำให้ข้าวต้มเราอร่อยเลยจ้า ถัดมาค่ะ เป็นเมนูยำมาม่าค่ะ วัตถุดิบของเราจะมีมาม่าที่เป็นก้อนๆนะคะ สั่ง1ก้อนนะคะ ปลาค่ะ 1เสิร์ฟจะมี2ชิ้นค่ะ ปลาหมึก กุ้ง น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็พริกสดนะคะ ซึ่งพริกสดก็จะอยู่ที่โต๊ะอยู่แล้วนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ ตาลจะเอาเมนูที่เป็นของทะเลลงไปต้มให้สุกในหม้อก่อนนะคะ โดยที่ตาลจะใส่ลงไปในซุปน้ำใสค่ะ ก็จะมีเนื้อปลาที่ตาลใส่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นตาลก็จะใส่กุ้งที่ตาลแกะแล้ว แล้วก็ใส่ปลาหมึกเข้าไปค่ะ และตอนนี้เราก็จะรอให้ของทะเลในหม้อสุกก่อนนะคะ ตอนนี้ของทะเลสุกแล้วค่ะ ตาลก็จะนำเส้นมาม่าลงไปลวกค่ะ ไม่ต้องลวกไว้นานนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ เส้นจะอืดแล้วก็เละได้นะ เมื่อเราลวกเส้นได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำเส้นมาม่าค่ะ ใส่ลงไปในถ้วยพร้อมกับวัตถุดิบต่างๆ ที่เราเอาไปต้มไว้ก่อนหน้านี้นะคะ มีเนื้อปลา มีเนื้อปลาหมึก มีกุ้งที่เราแกะเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกลงไปนะคะ ตามชอบเลย ถ้าหากว่าเราชอบเผ็ดเราก็ใส่เยอะหน่อย หลังจากนั้นค่ะ ตาลจะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับยำมาม่าทะเลของเรา เส้นมาม่าหนึบกำลังดีเลยนะคะ ตาลเพิ่มพริกสดเข้าไป แล้วก็เติมน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป ทำให้ยำมาม่าของเราแซ่บซี้ดอร่อยเลยค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยหรือว่าชอบรสจัดยังไงเราก็สามารถเพิ่มหรือว่าลดตัวพริกสดแล้วก็ตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ค่ะ เมนูยำวุ้นเส้นทะเลค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีวุ้นเส้นนะคะ เราสั่งมาจากเมนูได้เลย กุ้ง หอย ปลาหมึก แล้วก็สาหร่ายค่ะ และที่สำคัญก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเราแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะหยิบมาให้เราที่โต๊ะจ้า หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำวัตถุดิบที่เราได้เตรียมเอาไว้ค่ะ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ โดยที่ตาลจะใส่ลงไปในน้ำซุปใสค่ะ ทำให้วัตถุดิบสุกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราค่อยมาลวกวุ้นเส้นทีหลังค่ะ และในตอนนี้ค่ะ ตาลก็จะลวกสาหร่ายรอเอาไว้ก่อนค่ะ เอาลงไปไม่ต้องนานนะคะ แป๊บเดียวค่ะ ไม่งั้นเนื้อสาหร่ายเขาจะเละด้วยนะ เมื่อสาหร่ายของเราสุกแล้วนะคะ ตาลก็จะเอาใส่ถ้วยเอาไว้ค่ะ และตอนนี้นะคะ วัตถุดิบที่เป็นอาหารทะเลของเราก็สุกแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวตาลจะตักใส่ถ้วยแล้วก็พักไว้พร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ และตาลก็จะเอาวุ้นเส้นลงไปลวกค่ะ ลวกแป๊บเดียวนะคะ สำหรับวุ้นเส้นค่ะ เพราะว่าเขาสุกเร็วมากเลย วุ้นเส้นเราได้ที่แล้วนะ ตาลก็จะตักใส่ถ้วยค่ะ ที่เราได้เตรียมเอาไว้ ที่ใส่วัตถุดิบเอาไว้พร้อมแล้วนะ หลังจากนั้นค่ะ ตาลก็จะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบรสชาติแซ่บซี้ดก็ใส่ไป2ช้อนถึง2ช้อนครึ่งได้เลย แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ชอบรสจัดนะคะ ก็ใส่นิดหน่อยก็พอค่ะ ทุกคนคะ ยำวุ้นเส้นรสชาติดีมากเลย วุ้นเส้นเขาหนึบกำลังดี เพราะว่าเราเอาลงไปต้มไม่นานเลยนะคะ ก็เลยทำให้เส้นเขากำลังพอดีเลย วัตถุดิบอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอยค่ะ ปลาหมึก กุ้งที่เราแกะมาแล้วก็พร้อมทานเลย เข้ากันอร่อย เปรี้ยวนำเผ็ดตามนิดๆค่ะ ถัดมาจะเป็นเมนูเกี๊ยวฮ่องเต้ค่ะ ตาลสั่งเกี๊ยวมา1เสิร์ฟนะคะ สั่งกุ้งมา1เสิร์ฟ แล้วก็สั่งหมูบดมาด้วยค่ะ หลังจากนั้นตาลก็จะแกะกุ้งให้เรียบร้อย เกี๊ยวหมูที่เราได้มานะคะ เราก็ใส่กุ้งเพิ่มเข้าไป แล้วตาลก็ใส่หมูบดเพิ่มเข้าไปด้วย เพื่อที่เกี๊ยวฮ่องเต้เราจะได้ตุมๆเลยนะคะ เราตักเข้าไปค่ะ ตามความชอบเลย แต่ว่าอย่าใส่หนามากนะคะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นนะคะ ตัวหมูที่อยู่ด้านในจะสุกช้า เป็นข้อสังเกตเอาไว้นิดนึงค่ะ เมื่อเราห่อเกี๊ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาลงไปต้มในซุปน้ำใสค่ะ หลังจากนั้นก็รอให้เกี๊ยวสุกจ้า เมื่อเกี๊ยวของเราสุกแล้วนะคะ ตาลก็จะพักใส่จานเอาไว้ค่ะ แล้วเราก็จะเพิ่มรสชาติด้วยน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ใส่ตามชอบที่เราต้องการเลยนะคะ เกี๊ยวรสชาติดีค่ะ เพราะว่าเครื่องเทศที่อยู่ด้านในนะคะ หมูที่หมักมาเรียบร้อยแล้ว กุ้งสดๆทำให้มีรสหวาน ห่อด้วยแป้งเกี๊ยวค่ะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มเพิ่มรสชาติได้อย่างดีเลย ถัดมานะคะ ชื่อว่าเมนูตับสะดุ้งค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีตับหมู1เสิร์ฟค่ะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็มีพริกสดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตาลก็จะนำตับไปลวกนะคะ ในหม้อที่เป็นน้ำซุปใสนะคะ เป็นข้อสังเกตเอาไว้นิดนึงนะคะ สำหรับตับ เราไม่ต้องลวกนานนะคะ ไม่งั้นจะแข็งค่ะ เมื่อตับเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอาพักไว้ในถ้วยค่ะ นี่ น่าทานมากเลยนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปปรุงรสเพิ่มกันค่ะ สำหรับเมนูตับสะดุ้งของเรานะคะ ตาลจะใส่พริกสดลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ใส่พอประมาณหรือตามที่เราชอบได้เลยจ้า เมนูตับสะดุ้งสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ของตาลนะคะก็จะใส่พริกเยอะหน่อยเพราะว่าตาลชอบทานเผ็ดนะ ตับมีรสหวานแล้วก็นุ่มค่ะ ตาลเพิ่มพริกสดเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ทำให้มีรสชาติเผ็ดเปรี้ยว เพิ่มรสชาติให้กับตับสะดุ้งเราได้อย่างดีเลย ถัดมาเป็นเมนูปลาหมึกยัดไส้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีปลาหมึกค่ะ แล้วก็มีหมูบดที่ปรุงรสมาแล้วเรียบร้อยเลย เมนูนี้จะเปื้อนมือนิดนึงนะคะ เราจะเอาหมูบดนะคะ ใส่ลงไปในปลาหมึกแบบนี้นะ จะกลายเป็นปลาหมึกยัดไส้ค่ะ เมื่อเรายัดไส้ปลาหมึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาลงไปต้มค่ะในซุปน้ำใสนะคะ เราจะต้มเอาไว้นานๆเลย เพราะว่าหมูอะค่ะจะสุกยากสักนิดหนึ่งนะคะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ ปลาหมึกยัดไส้สุกแล้วค่ะทุกคน ตาลราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ระวังร้อนด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะอมความร้อนนะ เพราะหมูชิ้นหนามากเลย จากเนื้อหมูบดนะคะ ที่เขาปรุงรสชาติมาอยู่แล้วค่ะ ทำให้ปลาหมึกยัดไส้หมูของเรารสชาติดี น้องๆหนูๆสามารถทานได้เลย แต่ถ้าหากเพื่อนๆต้องการที่จะเพิ่มรสชาติให้แซ่บซีดขึ้นมาอีกนิดนึง ก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ตามชอบเลยนะคะ อร่อยเลยค่ะสำหรับเมนูนี้ ถัดมาเป็นเมนูหอยแมลงภู่อบชีสนะคะ วัตถุดิบก็จะมีหอยแมลงภู่ค่ะ มีชีสแล้วก็มีกระเทียมเจียวที่อยู่บนหมี่หยกค่ะสำหรับเมนูนี้วิธีทำง่ายมากเลยนะคะ เรานำหอยนะคะลงไปต้มในหม้อที่เป็นน้ำซุปใสก่อนเลยนะคะ และในส่วนของชีสนะคะ เราก็จะเอาใส่กระบวยแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเอาไปอังในน้ำเดือดๆแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ชีสนะคะ ละลายตัวออกมา หลังจากที่ชีสนะคะละลายตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็นำไปใส่ไว้ด้านบนหอยแมลงภู่นะคะ เราก็จะได้หอยแมลงภู่อบชีสแล้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะนำกระเทียมเจียวนะคะที่ใส่ในหมี่หยกเอามาใส่ที่หอยแมลงภู่อบชีสของเราจ้า สุกแล้วค่ะสำหรับหอยแมลงภู่อบชีสของเรา เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะหอยแมลงภู่หอมชีสนะคะ แล้วก็หอมกระเทียมเจียวด้วยค่ะ เมนูนี้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบทานเผ็ดหรือว่าน้องๆหนูๆต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ อย่าลืมลองทำทานนะคะ ถัดมาค่ะเป็นเมนูชีสคอนค่ะ วัตถุดิบก็มีข้าวโพดนะคะกับชีสนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตาลจะแกะเมล็ดข้าวโพดออกมาก่อนนะคะ เมื่อแกะเมล็ดข้าวโพดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตาลก็จะเอาไปต้มใส่ไว้ที่น้ำซุปใสก่อนค่ะ รอให้เมล็ดข้าวโพดนะคะสุกแล้วก็พองตัวขึ้นมาค่ะ เมื่อข้าวโพดสุกแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ในถ้วยก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็รอชีสละลายค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาใส่รวมกันแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่ชีสละลายตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำชีสไปใส่ที่ข้าวโพดแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูคอนชีสข้าวโพดสุกแล้วหวานนะคะ กินกับชีสที่มีความเค็มแล้วก็ความหอมค่ะ เข้ากันอย่างลงตัวเลยค่ะ แต่ว่าเมนูนี้นะคะ เด็กๆหรือว่าน้องๆหนูๆต้องชอบแน่นอนเลย ถัดมานะคะจะเป็นอาหารทานเล่นค่ะ เป็นของทอดต่างๆนะคะ ซึ่งมีให้เราเลือกมากมายเลย ตันก็เลือกมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ เดี๋ยวตันจะพามาดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง อาหารทานเล่นที่นี่เขาให้เราบริการตนเองนะคะ มีเกี๊ยวทอดค่ะ มีชีสทอดนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นไก่ป๊อปค่ะ เราหยิบมาแต่พอทานนะคะ ถ้าหากว่าทานหมดแล้วค่อยมาเพิ่มได้เลย แล้วก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายค่ะ ซึ่งเขาก็มีน้ำจิ้มให้เราได้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ตาลก็จะใส่เป็นซอสมะเขือเทศดีกว่าค่ะ เพราะว่าน่าจะกินได้กับของทานเล่นทุกเมนูเลยจ้าเมนูของหวานจะไม่ได้รวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์นะคะ เราจะต้องจ่ายเพิ่มค่ะ วันนี้ตันก็เลยเลือกเป็นไอติมรสบ๊วย แล้วก็ไอติมกะทิรวมมิตรมาจ้า เมื่อเราเปิดฝาไอศกรีมออกมานะคะ สังเกตนิดนึงค่ะ จะมีช้อนอยู่ที่ฝานะคะ ค่อยๆแกะแล้วก็ใช้ช้อนตรงนี้ตักไอติมได้เลยค่ะ ไอติมกะทินะคะ รสชาติดีค่ะ หวานน้อย เย็นชื่นใจช่วยตัดเลี่ยนได้ดีเลยค่ะทุกคน ส่วนไอติมรสบ๊วยนะคะ ก็รสชาติอมเปรี้ยวอมหวานค่ะ เย็นชื่นใจอร่อยหวานน้อยกำลังดีเลย และปิดท้ายนี้ค่ะ ตาลนำภาพบรรยากาศของทางร้านนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันด้วยค่ะ ที่นี่ตกแต่งร้านได้น่ารักเลยค่ะ ที่นั่งกว้างขวาง ที่จอดรถก็กว้างขวาง หรือใครจะมารถไฟฟ้านะคะ ก็ลงที่สถานีสวนหลวงร9ก็มาถึงเลยนะคะ และวันนี้เป็นการกินบุฟเฟ่ที่สนุกมากๆเลย เพราะเราอะค่ะ เอาเมนูนั้นเมนูนี้มา DIY แล้วก็ทำเป็นเมนูใหม่ ทำให้กินได้อร่อยขึ้นด้วยค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องราวความอร่อยนะคะ